เกม แอสเทค นะครับหรือสาวนาเกลือของเรานั่นเองครับขอ reset หนึ่งทีล้างหน้าเสือไปก่อนนะครับ มาฮะมา โอเคครับเริ่มด้วยกันไปได้ไกลครับ โอเคครับเริ่มต้นที่พันเจ็ดเสร็จทุกรายครับผมท่านผู้ชม มาฮะขอเริ่มต้นไปเลยนะครับผมที่ห้าศูนย์ครับใส่หนักอยู่แล้วครับวันนี้เอามาเยอะ ไม่ตื่นเต้นนะครับผมไม่ตื่นเต้น วันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับมาเล่นตามตาราง Lucky Time ก็ขอแนะนำไว้นะครับว่า ดูดิครับบางทีอย่าห้าวแบบพี่ครับดูดิแป๊บแป๊บแป๊บนะผม จะหมดเอานะฮะ ดูมันทำทำได้ลงฮะ ก็วันนี้นะครับ ถ้าจังหวะเราไม่ได้จริงๆนะครับอันนี้เป็น คำชี้แนะส่วนตัวนะครับถ้าจังหวะเราไม่มาไม่ได้นะครับผมนะแต่ว่าเราเข้ามาเนี่ยแล้วโดนลูดหมดเลยนะครับสำหรับเปิดแรกนะให้เราพักก่อนนี่ครับโอ้โหไม่ต้องพักแล้วดอกนี้มาเน้นๆนะ ให้เราไปพักก่อนนะครับท่านผู้ชมนะถ้าจังหวะไม่สวยแบบพี่เนี่ยเออเข้ามายังไงก็หมดหมดหมดเนี่ยหยุดก่อนนะท่านผู้ชมไปอาบน้ำล้างหัวให้หายร้อนก่อนนะฮะ แล้วค่อยกลับมาใหม่นะครับผมแต่ถ้าจริงๆนะครับถ้ากลับมาแล้วยังไม่ได้อีกเนี่ยเลิกครับวันนั้นเลิกเลยค่อยไปเล่นใหม่วันอื่นนะครับอย่าไปร้อนอย่าไปรนมันนะผมเดี๋ยวมันจะเจ็บลึกเจ็บนานนะฮะ เกมพวกนี้นะครับมันอันตรายค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับควบคุมสติให้อยู่ประมาณนั้นนะครับสำหรับคำแนะนำของพี่ก็จะมีเท่านี้เลยฮะ อ่าเราไปปรับใช้กันดูนะครับท่านผู้ชม อือฮึไปกันต่อครับ มาโอเคสวยงามครับ เรื่อยๆครับเรื่อยๆมา จัดไปก่อนครับดอกนี้ก็โตไปหนึ่งสามหนึ่งศูนย์ครับถือว่าใช้ได้ครับ โอ้ยรวมไปสองศูนย์สามศูนย์ครับน่าจะดีกว่านี้นะแต่ไม่เป็นไรครับ ถือว่าก็ใช้ได้อยู่ ไปกันต่อครับมา โอ้โหดูดูดูครับท่านผู้ชมมันจะประมาณนี้ครับจังหวะมันลูดนะก็อย่าไปสนใจอะไรมันมากครับ อย่าไปแกว่งอย่าไปหลอนมัน ค่อยๆไปครับท่านผู้ชม โอ้โหไม่ไหวท่านผู้ชมนะครับแป๊บเดียวล่วงลงมาขนาดนี้ มันเกินไปอ่ะ ไม่ได้เกินไปมันเกินใจนะผมเริ่มหย่องๆนิดนึงครับคอมโบไม่ออกเลยฮะ ไม่เป็นไรครับไปไปกันต่อครับ โอ้โหเรียบร้อยฮะแบบนี้ ลงมาแบบนี้แล้วจะเหลืออะไรนะครับผม โอ้โห เอาหน่อยเอาหน่อยครับ ใจแป้วๆยังไงไม่รู้ครับท่านผู้ชม ไม่เป็นไรครับหมดก็หมดครับมันตื่นเต้น หกทีครับ หกสามห้าครับผมมาห้าแปดห้าสิบทีสุดท้ายครับ โอ้โห เป็นไปได้ไงวะ ลงมาจาก สี่อ่ะสามกว่ากว่าเพื่อน โอเคครับหน้าวายทำไงเอาระวายเบิ้ลมาก่อนหนึ่งหกห้าครับยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพตาหาครับดอกนี้มาแล้วแปดแปดศูนย์แล้วยังไงต่อครับ กลับมาครับฟ้าฟื้นครับฟ้าฟื้นครับ สองเจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์ครับเลขนี้ตาตึงใจจริงๆครับคุณผู้ชม พอเลยครับที่เรียกว่าพอเลยอ่ะท่านผู้ชม ใครจะไปต่อเข้าไปนะครับพี่ไม่ไหวแล้วครับท่านผู้ชม แค่นี้ก็สุดๆแล้วนะ เอาเรื่องเอาราวเอาจัด บอกนะครับตามสไตล์พี่หมีครับผมนะอย่าไปแกว่งครับท่านผู้ชมซูเปอร์ไปครับสองแปดสี่เก้าห้าครับประมาณนี้ฮะท่านผู้ชมนะฮะ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยครับบอกแล้วสาวทำแม่งโคตรเอาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมน่ารักนะครับจุ๊บๆ